ถึงทุกวันนี้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปไกล แต่ก็ยังคงอยู่เป็นเรื่องใกล้ๆตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เทคโนโลยีช่วยได้ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าโบเป็นคนหนึ่งที่เชื่อในวิถีธรรมชาติ เชื่อว่าธรรมชาติมีวิธีที่จะเยียวยาตัวเอง และฟื้นฟูตัวเองได้เช่นเดียวกันค่ะ โบจึงเลือกที่จะดูแลตัวเอง โดยใช้เทคโนโลยีมาบำรุงตัวเองในแบบธรรมชาติค่ะ เหมือนกับที่ได้มีโอกาสได้ลองใช้เจ้าขวดแดงนี้ละค่ะ Aviance Dermaceutical อี เอ็กซ์ Essential Cells Advanced Serum ด้วยเทคโนโลยี STEMACELL เซรั่มที่มาจากสเต็มเซลล์ของมะเขือเทศ ซึ่งมีสเต็มเซลล์ของมะเขือเทศถึง สามสิบห้า ล้านเซลล์ กระตุ้นให้เซลล์ผิวของเราฟื้นฟูตัวเองเหมือนกับพืชตามธรรมชาติ และยังช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะภายนอกอีกด้วย พร้อมเสริมด้วยเทคโนโลยีการผสานส่วนผสมพิเศษจากธรรมชาติ ทั้งน้ำนมข้าวผสมสารสกัดผลทับทิม น้ำมันสกัดจากเมล็ดมีโดโฟมและเชียบัตเตอร์ สารสกัดจากผลโอลีฟ สารสกัดจากดอกเดซี่และเปลือกโบโด และน้ำสกัดจากดอกพีโอนี่ผสานวิตามินรวม ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะคะว่าเจ้าขวดนี้จะรวมเอาเทคโนโลยีความงามทั้งหมดมารวมกันได้โบขอเรียกเจ้าเซรั่มตัวนี้สั้นๆว่า STEMACELL ค่ะ และวันนี้โบมีเคล็ดลับส่วนตัวนะคะ ที่จะมาบริหารกระตุ้นกล้ามเนื้อ และผ่อนคลายไปกับการใช้ STEMACELL ค่ะ เอาเป็นว่าเราจะเหมาเรียกเคล็ดลับนี้ว่า STEMACELL Face Fit ค่ะ เขาว่ากันว่าถ้ากล้ามเนื้อบริเวณนี้แข็งแรง และเรารู้สึกผ่อนคลาย การทำงานในระดับเซลล์ก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ เริ่มที่การทา STEMACELL ลงไปก่อน โบปล่อยให้ STEMACELL เข้าไปทำงานฟื้นฟูในระดับเซลล์ แล้วระหว่างนี้เราก็จะกระตุ้นกล้ามเนื้อแบบนี้ค่ะ วางนิ้วสามนิ้วลงบนคิ้ว แล้วดันคิ้วขึ้นมากเท่าที่จะทำได้ และผลักไปทางขมับ และเกร็งกล้ามเนื้อหน้าผากเอาไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลับตา เจ็ด แปด เก้า สิบ ลืมตาขึ้นและผ่อนคลาย อีกครั้งนะคะ วางนิ้วสามนิ้วลงบนคิ้ว แล้วดันคิ้วขึ้นมากเท่าที่จะทำได้ และผลักไปทางขมับ แล้วเกร็งกล้ามเนื้อหน้าผากเอาไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลับตา เจ็ด แปด เก้า สิบ ลืมตาขึ้นแล้วผ่อนคลาย ครั้งที่สามค่ะ วางนิ้ว ดันคิ้วขึ้น ผลักไปข้างขมับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลับตา เจ็ด แปด เก้า สิบ และผ่อนคลาย ตอนนี้จะรู้สึกร้อนๆนิดๆ แปลว่า work และตอนนี้นะคะ STEMACELL ก็คงลงไปบำรุงเซลล์ข้างในเราอยู่นะคะ หลังจากนั้นก็บำรุงในขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ เทคโนโลยี STEMACELL มาผสมกับการดูแลตัวเองแบบธรรมชาติของโบ ลองมาแล้วค่ะ พร้อมกับการบริหาร STEMACELL Face Fit หนึ่งเดือนเต็มๆ ผลที่ได้ตั้งแต่หลังจากเริ่มใช้นะคะ ความชุ่มชื่น รูขุมขนกระชับ ริ้วรอยเล็กๆดูจางลง สีผิวสม่ำเสมอ หนึ่งเดือนเต็มๆ ผิวหน้าโดยรวมดูดีขึ้นแบบนี้เลยค่ะ บอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่ต้องรอให้ริ้วรอยแห่งวัยมาถามหาแล้วค่ะ เริ่มต้นบำรุงได้ทุกเพศ ทุกวัย และทุกวัน ด้วยเทคโนโลยี STEMACELL จาก Aviance Dermaceutical อี เอ็กซ์ Essential Cells Advanced Serum แบบเนี้ยมุมไหนก็สวยตึง ตึง ตึง ตึง
I'm digging sound.